สวัสดีค่ะ บทสนทนาภาษาญี่ปุ่นวันนี้นะคะ เราจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้น มาดูกันเลย
佐々木さん、デザート食べますか？
いいです。
え？
いいです、いいです。
え、食べますか？食べませんか？
いいです、いいです。食べません。
ああ、はいはい、わかりました。じゃあ、コーヒーは？
うん、いいですね。
え、飲みませんか？
いいえ、飲みますよ。飲みます。いいですね。は、飲みますです。
ああ、そうですか。
ฟังแล้วงงไหม มาดูประโยคแรกกันเลย
佐々木さん、デザート食べますか？
ซาซากิซัง เดซาโตะทาเบมัสกะ คุณซาซากิทานของหวานไหมคะ เดซาโตะนี่ก็ dessert เนาะ ของหวาน เชิญชวนก็ทาเบมัสกะ
いいです。
いいですเชิญเลยค่ะ
え？
เอ๊ะ งงละ สงสัยละ
いいです、いいです。
いいですいいですเอาเลยค่ะ เอาเลย
え、食べますか？食べませんか？
เอ๊ะ食べますか食べませんかเอ๊ะ คุณจะทานหรือว่าไม่ทานคะอะไรเงี้ย食べますก็ทาน食べませんก็ไม่ทาน
いいです、いいです。食べません。
いいですいいです食べませんเอาเลยค่ะ เอาเลย ฉันยังไม่ทานนะคะ
ああ、はいはい、わかりました。じゃあ、コーヒーは？
อ่าให้ให้わかりましたじゃあコーヒーはอ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นกาแฟไหมคะ ยังพยายามจะชวนอยู่นะ
あ、いいですね。
อ่ะいいですねอ่ะ ก็เข้าท่าดีนะคะ
え、飲みませんか？
เอ๊ะ飲みませんかเอ๊ะ คุณไม่ดื่มกาแฟเหรอคะ
いいえ、飲みますよ。飲みます。いいですね。は、飲みますです。
あ
いいえ、飲みますよ。飲みます。いいですね。は飲みますです。ไม่ใช่ค่ะ ฉันจะดื่ม ที่ฉันพูดว่าเข้าท่าดี ฉันหมายความว่าฉันจะดื่มกาแฟค่ะ งงไหม
あ、そうですか。
อ่ะ そうですか อย่างนั้นเหรอคะ ถ้า いいです นี่ก็แปลว่าเอาเลย เอาเลย ตามสบาย คือไม่กิน ตามสบาย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ いいですね ก็ เออ น่าสนใจ เอาสิ เอาสิ คล้ายกันมากเลยอ่ะ อ่ะ มาฟังดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
佐々木さん、デザート食べますか？
いいです。
え？
いいです、いいです。
え、食べますか？食べませんか？
いいです、いいです。食べません。
ああ、はいはい、わかりました。じゃあ、コーヒーは？
うん、いいですね。
え、飲みませんか？
いいえ、飲みますよ。飲みます。いいですね。は、飲みますです。
ああ、そうですか。
โอเคนะคะ วันนี้เราก็ได้ いいです กับ いいですね เหมือนกันเลยเนาะ แต่ความหมายต่างกัน いいです นี่คือเอาเลยตามสบาย いいですね ก็เออน่าสนใจ เอา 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 ส่วน ทาเบมัส โนมิมัส ก็ดื่ม ทาเบมาเซน โนมิมาเซน ก็คือไม่ดื่มไม่กิน โอเคนะคะ เอาไปลองฝึกพูดดูนะคะ วันนี้ก็ประโยคไม่น่าจะยากเท่าไหร่ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับคลิปนี้ก็ทบทวนกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ またね。